ครับสวัสดีครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เกษตรกรทุกท่านนะครับวันนี้นะครับหลั่นรุ่งเรืองทรัพย์เกษตรไทยนะครับได้มาลงขี้ไก่แกบอีกแล้วครับพี่น้องหนึ่งรถหกล้อนะครับหนึ่งรถหกล้อให้อีแม่แดงแม่แดงแม่แดงขอบคุณแม่แดงนะครับทางอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับสำหรับปลูกมันสำปะหลังเจ้าของฟาร์มงัวนมอ่าฟาร์มใหญ่ของอ่าทั้งบ้านทั้งเมืองขอนแก่นครับคนสำหรับเตรียมปลูกมันคือเก่าครับสำหรับบ่าวยาคนหน้าบ่าวยาหน้าสีนวลคนเดิมอีกแล้วครับพี่น้องอ่าติดตามผลงานได้นะครับมักกะกดไลค์กดแชร์นะครับฝากติดตามนะครับสำหรับพี่น้องนะครับที่ต้องการขี้ไก่แกไปหาหม่องใดบ่ได้ติดต่อกันเข้ามานะครับที่เบอร์โทรศูนย์ เก้า เจ็ด สาม สอง ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด ห้านะครับปุ๋ยขี้ไก่แกบรุ่งเรืองทรัพย์เกษตรไทยโอ้ยไปลงเบิ่งงัวนะงัวเพิ่นตื่นนี่บ่าวยางัวเพิ่นมาเอาอาหารมาให้วะนี่เฮ้อโอ้ยบ่แม่นเด้ออีหล่ะอันขี้ไก่บ่แม่นหัวอาหารงัวบ่ได้เกลืองัวบ่หือครับมาลงขี้ไก่นะครับโดยบ่าวยานาสีนวลนะครับลงขี้ไก่แก่ไผ่พี่ให้น้องทางพี่ละพี่น้องทางขอนแก่นอ่าขี้ไก่งามๆจากฟาร์มโดยตรงนะครับโดยรุ่งเรืองทรัพย์เกษตรไทยนะครับผู้ใดอยากซื้ออยากใส่อยากได้โทรมานะครับที่เบอร์โทรที่ให้ไว้นะครับศูนย์ เก้า เจ็ด สาม สอง ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด ห้านะครับยินดีบริการฮอตพี่ฮอตน้องฮอตให้ฮอตสวนเวลาเก็บเงินปลายทางอ่าฝากพี่ฝากน้องนะครับเด้อผู้ใดบ่ท่านอยากอันปลูกมันเตรียมดินปลูกเขาลอกหน้าไหมก็ติดต่อกันเข้ามาได้ครับปุ๋ยขี้ไก่แกบรุ่งเรืองทรัพย์เกษตรไทยยินดีบริการให้พี่ให้น้องฮอตให้ฮอตสวนเก็บเงินปลายทางกระสอบใหญ่ๆเต็มๆขี่ได้หลายอ่าใส่แล้วดีใส่แล้วดินดีอ่ามันก็อ่าไงงามนะหัวกระดกอย่างนี้นะครับติดต่อกันเข้ามาครับดินผู้ใดเสื่อมสภาพดินผู้ใดเป็นทรายดินแข็งอ่าปลูกพืชปลูกมันแล้วผลผลิตบ่ดีอืมหัวได้บ่หลายอ่าติดต่อกันเข้ามาครับปุ๋ยขี้ไก่แกบรุ่งเรืองทรัพย์เกษตรไทยทางร้านยินดีให้บริการครับในพื้นที่ภาคอีสานนะครับแจ้งเข้ามาว่าอยากได้จักกระสอบนะครับหนึ่งรถหกล้อนะครับหนึ่งรถหกล้อจัดส่งให้พี่ให้น้องกระสอบละสามสิบห้าบาทอ่าสามกระสอบร้อยหันบ่ไก่อ่าตามระยะทางนะครับกระสอบละสามสิบห้าบาทหกล้อหนึ่งกับห้าร้อยถึงหกร้อยกระสอบนะครับอ่าก็จัดส่งให้พี่ให้น้องฮอดไฮ่ฮอดสวนอ่าในรถนี่ห้าร้อยกระสอบนะครับอ่ากระสอบใหญ่คัดพิเศษให้อีแม่อ่าคุณแม่แดงนะครับฟาร์มงัวนมอ่าทางขอนแก่นเฮาเนาะครับผมต้องขอบขอขอบพระคุณคุณแม่แดงเด้อครับที่อ่าให้ความไว้วางใจนะครับอุดหนุนปุ๋ยขี้ไก่แกบของเฮานะครับอ่า ทางคุณแม่เพิ่นให้ลงสองจุดนะครับ แปลงมันสำปะหลังของเพิ่นโอ้ที่เพิ่นหลายเทียบที่แม่แดงเพิ่น อ่านะครับอีกแปลงหนึ่งพุ่นละนะครับเพิ่นได้ไถเตรียมดินไว้แล้ว นะครับ เตรียมดิน ลงอยู่สองแปลงนะครับสองจุดนะครับใกล้ๆกันบ่ไกลนะครับ จุดนี้จุดนี้นะครับ อ่า พาชมบรรยากาศฟาร์มโคนมเพิ่นนะครับทางภาคอีสานเฮานะครับ ครับ นี่แหละครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ รุ่งเรืองทรัพย์เกษตรไทยผู้จำหน่ายปุ๋ยขี้ไก่แกลบภาคอีสานรายใหญ่ในพื้นที่ภาคอีสานนะครับบ่ว่าสิเป็นรถกระบะรถหกล้อรถสิบล้อรถพ่วงอ่ายินดีให้บริการครับทั้งแบบกระสอบและเทจานนะครับขี้ไก่ล้วนเฮาก็มีนะครับอ่าติดต่อกันเข้ามาขี้ไก่อัดเม็ดเฮาก็มีนะครับ อ่าติดตาม อ่าผลงานได้ทางช่อง YouTube หรือว่าทางอ่าเพจ Facebook รุ่งเรืองทรัพย์เกษตรไทยนะครับฝากไว้นะครับ อ่าปุ๋ยขี้ไก่แกลบรุ่งเรืองทรัพย์เกษตรไทยฝากไว้เด้อครับ ครับผมสำหรับมื้อนี้คลิปนี้สวัสดีครับ